กราบสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม อย่าลืมในส่วนของคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ เรียนที่ไหนก็ได้เรียนได้ทุกๆที่เป็นคอร์สเรียนที่ไม่จำกัดอายุการใช้งานนะครับ เรามีการสอนเริ่มตั้งแต่ศูนย์จนถึงร้อยเลยครับ ในส่วนของบริการห้อง Signal ทองคำและคู่สกุลเงินหลัก ใครสนใจนะครับ ค่าบริการเฉลี่ยเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น เรามีทั้ง Facebook และกลุ่ม ไลน์ ที่สำคัญคือการไลฟ์สด สาม รอบต่อ หนึ่ง วันครับ Think Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดอย่าลืมนะครับ ใครสนใจก็ขอเรียนเชิญที่เพจ Think Market Thailand ได้เลยครับ สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับสำหรับในช่วงเช้านี้เรามาดูสถานะตลาดกันนิดนึงนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเอ๊ะภาพรวมแล้วในส่วนของตัว ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ เจ พี วาย เนี่ยยังคงอยู่ในช่วงของท้ายๆตารางอยู่เลยนะครับซึ่งเนื่องจากว่าสถานะตลาดในช่วงเช้านะครับยังคงเป็นสถานะตลาดแบบ risk on อยู่เลยนะครับซึ่งก็คือสถานะตลาดที่ตลาดต้องการเผชิญกับความเสี่ยง สกุลเงินปอนด์มีการปรับตัวแข็งค่าสู่หน้าของกระดานวันนี้มีข่าวแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เป็นในเรื่องของสถานะตลาดออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดานะครับวันนี้ก็มีข่าวหนุนเหมือนกันส่วนตัว อี ยู อาร์ ก็ได้รับแรงหนุนจากสถานะของตลาดเหมือนกันครับเราไปดูนิดนึงครับนักลงทุนหากเราย้อนกลับไปเนี่ยมันก็จะมีข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับในเรื่องของวัคซีนเหมือนกันนะครับซึ่งในส่วนขององค์การอนามัยโลกนะฮะหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยมีการออกมาสั่งนะครับระงับทดสอบยาคลอโรควีน เพราะว่าการที่ใช้ยาตัวนี้รักษาโควิดเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงถึง เสียชีวิตสูงมากครับผมตัวนี้นะครับทางองค์การอนามัยโลกก็ได้ออกมาระงับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทีนี้ถามว่าเอ๊ะคุณอย่างเนี้ยในส่วนของตัวองค์การอนามัยโลกออกมาระงับแบบนี้แล้วทำไมตลาดถึงยังขานรับในทิศทางที่ดีล่ะในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์เนี่ยก็มีการปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับในช่วงเช้านี้คือเปอร์เซ็นต์กว่าๆครับ ในส่วนของตัวข่าวดังกล่าวที่หนุนให้กับตลาดตัวนี้เป็นข้อมูลจากสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี นะครับมีการรายงานมาเขาบอกว่าบริษัทนะครับผมผู้พัฒนาวัคซีนรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อว่า Novavax นะครับออกแถลงการณ์ในช่วงของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับซึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ว่าทางบริษัทเนี่ยได้มีการเริ่มทดลองนะครับทางคลินิกเฟสแรกแล้วครับโดยใช้วัคซีนที่มีชื่อว่า เอ็น วี เอ็กซ์ ซี โอ วี สองสามเจ็ดสาม นะครับเพื่อต้านเชื้อโควิด สิบเก้า ครับแล้วก็คาดหวังว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับจะมีความปลอดภัยมีความสามารถนะครับในการกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันนะฮะจากการทดลองดังกล่าว ในเดือนกรกฎาคมนี้ครับเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นข่าวดีที่หนุนให้กับในส่วนของตัวตลาดในช่วงเช้านี้เลยครับบางคนอาจจะงงนะครับว่าไอ้แล้วข่าวนี้หนุนตลาดแล้วมันคือยังไงครับคุณแน่นอนนะครับมันก็หนุนให้กับสกุลเงินสินทรัพย์เสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็น จี บี พี เอ ยู ดี นิวซีแลนด์ แคนาดา อี ยู อาร์ กดดันในส่วนของตัวสกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง ซี เอช เอฟ ยู เอส Dollar เจ พี วาย ครับเอาแล้วทำไมราคาทองคำนะครับผมมันมีการปรับตัวลดลงมาเหมือนกันในช่วงเช้านี้นะครับก็เป็นเพราะข่าวดังกล่าวด้วยนะครับแต่ พอสักพักหนึ่งนะฮะตัวของ ยู เอส ดอลลาร์เริ่มอ่อนไปเนี่ยตัวของราคาทองคำก็เริ่มที่จะมีแรงดุดกลับขึ้นมาบ้างแล้วนะครับเรียกว่าถ้ามองตามเทคนิคเนี่ยยังคงอยู่ในช่วงของการปรับฐานแล้วกัน ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวข่าวนอกตารางกันสักนิดหนึ่งครับเริ่มต้นกันที่ประเทศแคนาดากันก่อนเลยนะครับล่าสุดแล้วนายกรัฐมนตรีนะครับจัสติน ทรูโดได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยคาดว่าน่าจะให้เวลานะครับผมคนงานเนี่ยอย่างน้อยสิบวันในการลาป่วยต่อปีนะครับสืบเนื่องจากว่าแคนาดาเริ่มพิจารณามองเห็นแล้วเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการแพร่ระบาดรอบที่สองของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับคือจริงๆตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าทางแคนาดาเนี่ยเขาจบเรื่องของเฟสหนึ่งไปแล้วเลยครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อของแคนาดาเพิ่งจะทะลุนะครับประเทศจีนขึ้นมานะคือแซงหน้าประเทศจีนแล้วนะครับตอนนี้แต่เขาก็มีการเตรียมความพร้อมนะฮะเกี่ยวกับ second wave แล้วถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเหมือนกันครับในช่วงคืนที่ผ่านมานะครับมีคุณโพลอสซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางแคนาดานะครับได้ออกมากล่าวต่างๆนานาอะไรมากมายเลยตอบคำถามเกี่ยวกับสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะว่าหลักๆแล้วเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอะไรบ้างยังไม่ได้มีการพูดถึงในส่วนของอัตราดอกเบี้ยติดลบนะครับมีการเน้นย้ำว่าในส่วนของตัว inflation target หรือว่าเป้าหมายเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นอะไรที่สำคัญแล้วก็เป็นจุดประสงค์หลักเลยที่ธนาคารกลางของแคนาดากำลังมองอยู่ในขณะนี้นะครับในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยด้วยจะเปลี่ยนหรือไม่เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับเงินเฟ้อด้วยว่าจะขึ้นหรือไม่นะครับนี่คือมุมมองหลักๆนะฮะแล้วก็เป็นประเด็นหลักๆเลยที่เขาคุยกันในช่วงของคืนที่ผ่านมาคือเน้นย้ำเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเงินเฟ้อถ้าเงินเฟ้อไม่ขึ้นเนี่ยก็ยังขึ้นอัตราดอกเบี้ยไม่ได้นะครับลักษณะประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับเราข้ามมาที่ฝั่งของสหราชอาณาจักรกันบ้าง ยู เค Prime Minister Johnson นะครับก็คือนายกรัฐมนตรีของอังกฤษได้กล่าวมานะครับว่าเขามีความคาดหวังว่าเศรษฐกิจของทางสหราชอาณาจักรนะครับจะ bounce back หรือว่าเด้งกลับขึ้นไปนะครับในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ถือว่าเป็นข่าวดีหนุนให้กับสกุลเงินปอนด์ในช่วงเช้านี้ครับในส่วนของนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันมีการกล่าวต่อไปอีกเหมือนกันนะครับว่ามีแผนนะฮะที่จะให้ในส่วนของพวกโชว์รูมรถต่างๆเนี่ยกลับมาเปิดได้ในวันที่หนึ่งมิถุนายนครับในส่วนของทาง outdoor markets นะครับหรือเป็นตลาดที่อยู่กลางแจ้งรวมไปถึงในส่วนของตัว ร้านค้าปลีกที่ไม่สำคัญนะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะกลับมาเปิดได้อีกครั้งหนึ่งในเดือนมิถุนายนเหมือนกันครับผม ในส่วนของทางเยอรมนีนะครับตัวนี้เป็นข่าวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่ว่าสกุลเงินปอนด์ยังคงแข็งอยู่แสดงว่าข่าวเมื่อคืนนี้เกี่ยวกับเรื่องของ Brexit เนี่ยยังไม่ได้มีการส่งผลแต่นักลงทุนครับมันแสดงให้เราเห็นนะฮะว่าเรายังคงต้องติดตามเกี่ยวกับในเรื่องของตัว Brexit อย่างใกล้ชิดเลยเพราะมันอาจจะส่งผลลบต่อสกุลเงินปอนด์ได้ทุกเมื่อเหมือนกันในส่วนของทางฝั่งของสหภาพยุโรปนะครับทางเยอรมนีเนี่ยได้ออกมากล่าวนะครับว่ายังไม่ได้เห็นสัญญาณเลยนะว่าทางสหราชอาณาจักรเนี่ยกำลังมองหานะครับการขยายเวลาหรือการต่อเวลาบางคนงงการต่อเวลาคืออะไรคือในช่วงสิ้นปีนี้ครับวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมจะเป็นวันสุดท้ายที่ยังไงก็ตามทางราชอาณาจักรหรือว่าทางอังกฤษเนี่ยเขายื่นคำขาดมาแล้วว่า คือจบแน่นอนตรงนี้จะได้ข้อตกลงหรือไม่ได้ก็ตามวันที่ สามสิบเอ็ด สิ้นปีนี้ต้องจบแน่นอนนะครับหลายๆฝ่ายก็เลยค่อนข้างวิตกกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะการเจรจากันแค่ปีเดียวเนี่ยมันจะพอหรือเปล่าหลังจากที่ออกจากสหภาพยุโรปตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีนี้ที่ผ่านมานะครับเขาก็เลยเหลือระยะเวลาเนี่ยจะคุยกันจริงๆจังๆอีกประมาณสัก สิบเอ็ด เดือนหลายๆฝ่ายเลยมองว่า สิบเอ็ด เดือนนี้มันไม่น่าจะพอนะแต่ทางฝั่งของอังกฤษก็ยัง confirm เหมือนเดิมนะครับว่าพอนะครับยังไงก็พอ สิบเอ็ด เดือนเนี่ยต่อให้ไม่พอแล้วก็จะออกแบบไม่ได้ข้อตกลงเลยประมาณนี้นะครับไม่ใช่ออกนะขออภัยครับคือ ไม่ได้ข้อตกลงก็ไม่เป็นไรเขาจะไปทำการค้ากับประเทศอื่นๆอีกทีหนึ่งนะฮะนี่คือในมุมมองที่ทางสหราชอาณาจักรกำลังมองอยู่ในขณะปัจจุบันนี้ครับก่อนจะจากลากันไปครับนักลงทุนครับเรามาดูกันที่ข่าวของออสเตรเลียกันบ้างครับ Prime Minister นะครับล่าสุดนายกรัฐมนตรี ขออภัยครับอ่าโอเคถูกแล้วครับเป็นนายกรัฐมนตรีมอริสันนะครับได้มีการเปิดเผยแผนการนะฮะที่จะช่วยเหลือเศรษฐกิจนะครับถามว่าจากเรื่องอะไรจากเรื่องที่ว่าประเทศจีนกำลังจะขึ้นภาษีสินค้าการนำเข้าจากทางประเทศออสเตรเลียครับตัวนี้แหละครับผมก็สร้างแรงหนุนให้กับตัวของออสเตรเลียเหมือนกันตอนนี้ขึ้นไปครองอยู่ที่หน้าของตารางแล้วนะครับนักทุนในขณะที่ผมกำลังพูดอยู่นี้นะครับ เอาละครับและนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าทั้งหมดนะครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งสวัสดีครับ